Own destiny.
โหยหาความรักความเมตตา
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
ผมว่าอันรู้
ไปกันเลยสิวะ
แม่นบ่
หันอู้สักอย่าง
เออ มา ไอ้โลมมึงแบบมาอะ นั่น เขาบ้าเหรอ บ้าจะโลมกะ นี่ใหญ่มันนี่ แล้วของโลม
นี่ใหญ่มันอะ อัน หายใจดีเล็กอะ
ผมมาใจ๊อะ แบงค์
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
ผมว่ามันฟังตี้ไหน
กู้แบงค์มา
ฮะ มันฟังตี้ไหนอะน่ะ แบบอันน่ะ ไอ้หยัง
นิ่งเลือกตั๋วไปเลยลูก ใหญ่นี่
ไอ้ว่าอย่าซื้อไปอ้อมเลนนะ
Magic holds the truth about this world.
หมอขึ้นมาออฟเลยอะ มันสวมระบลุยอะ
อยู่ออฟบ่ะ อยู่ออฟบ่ะ ไอ้ลม
มาไปเลย
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
อ๋อ อ๋อ เออ เออ เออ
ยังนี่ มึงได้รับอะพี่ นิ่ง
ยังไหวเหรอ
มึนๆ
แน่ใจนะ
การเลือกตั๋วก็ปวดหัวแล้วนะเนี่ย
พร้อมแล้วก็หมอ
จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด ได้
ทีมมันแครี่สามก็กลัวอย่างเดียว
น่าซ้ำนี้เลยพี่ <laughs> เกิดมาดาเมจหนักแล้วนะ เดี๋ยวเด้อ หมีนะ มาน้ำเสี่ยงนะ
เหงาสัญญาณกลัว
มาน้ำเสี่ยงนะ
นี่มันเนี่ย ไอ้เนี่ย เนี่ย
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
ตีมันเอา
เดี๋ยว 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 กำลังไป กำลังไป
ตายครั้งน้อยเดียวกันนะ
อันตี้ก็มีนี่
We're stronger together.
โอ้ เบย เออ นั่นนะ
อยู่ในบาโคอะ
ไอ้แม็กชอบ
ยังนะ
เอาอุปกรณ์ช่วยไอ้แม็กอะ ให้มันจะช่วยไอ้แม็กนะ
เตะฮะ เตะมา เตะมา มีอันตี้ มีอันตี้
ได้นะ ยังปิ๊กนะ
ปิ๊กอย่างไรก็มาเอามันแหละ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
มีเกาะ มีเกาะ ป้อมเลย ป้อมเลย ป้อมเลย
ได้ละ มันหล่นมาหน้าเกาะ
ที่ตายรู้ ที่ตาเดียวอะ
ตั๋วปิ๊กเลยก็ได้ ออกแรงเนาะ
I will bring victory wherever I go.
มวยไทย
มีอันติ มีอันติ
ได้พี่ มีคีบอะ อันติมีกะ
เนี่ย เอาไอ้เนี่ย โอ้ ต๋าย
นี่ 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 บอลสตันบ่บอกกั๋นเลย ยิงลูกหลังป้อมหมดเลย
ป้อม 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 ตันละ ตันละ ตันละ
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ตันหม้อเว้ย โอ้ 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 ซ่าเนี่ย
ไอ้อย่างเคลียร์คีบแจ๊ดเลย
แล้ว
I will bring victory wherever I go.
มัน 5 นาทีได้
เออ ปิ๊กบ้านปิ๊กจอง
เออ ไปฟิกเหมือนกั๋น
พอแล้ว
Magic holds the truth about this world.
ฮายามีเกือบเลย
ยังมีเกือบ
โอ้โห มันออกเกือบพี่
มันออกนะ
มันออกของลม เอ้ย มันออกของป่า โอ้ มันนะ
ถุย บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เออ ไปไหนไอ้เต๊ะ เออ ตายละ
ป้อมเนอะ ป้อม
อยู่ได้เลย
เรียบร้อย
5 นาทีละ
ตันได้ ตันได้ เอาป้อมเลย
เอ้ย
ไอ้เปียก
ดูหน่อยเนี่ย
ข้าละสงสารเองจริง
แวนพุ่นว่าอย่างนั้นน่ะ
อะไรนะ
The more I know,
มันชิ่งกั๋นนี่
มันชิ่ง มันชิ่ง
I realize.
แป๊บเดียวมันได้อะ
ไม่ละ มันชิ่ง
ไอ้เบอร์
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่ปะ
Magic holds the truth
มีอันตินะ มี
about this world. Onward!
กำลังไปเติม
รอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา
ฮายามา ออกมาหมดนะ
An ally has been defeated.
บัดหยอดแล้วเนอะพี่
เดี๋ยว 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 กำลังไป
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
กำลังไป ไป
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ตีผมมี
โอ้ไอ้ห้าแวนนะ
Destroyed a tower.
ไหนซอย ผม
Your tower has been destroyed.
Onward! Get out of my... This is not your place!
An enemy has been defeated.
กลางกลาง
เฮ้ย ไอ้บ้อมมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ
อยู่วัด
ไอซิลนี่อัพสกิลอย่างนำเนี่ย
หนึ่งพี่
กลับตัวเลย
หนึ่งนะ
เออ
เอออัพถูก
ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ
สองนะได้หายตัวด้วยอ่ะ
เออตายนะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เรียบร้อย
We're stronger together.
โยนนั่งเมืองไทยกันลองไปหมอ
Get out of my way!
Kratos has been defeated.
Onward! Down!
คุ้มมาตายกับมังกรที่ผมคุ้ม
ไอ้หยัง
An enemy has been defeated.
เอ อ
In the name of magic!
Legendary.
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
เฮ้ย จบ จบเลย ไม่ต้องเรียกละ เก็บของกลับบ้างเลย